ใส่บีแท้ครับ ลองเฮ็ดเป็นก้อยเหนียวนะครับมื้อนี้ ครับข้าวเหนียวฮ้อนครับ นึ่งใหม่ๆเลยครับ หนาวครับมื้อนี้ อุณหภูมิลดครับ ดูแลสุขภาพกันนำนะครับ หวานเนื้อสันนะครับมื้อนี้ ครับ คั้นเลยครับ คั้นเหนียวๆครับ นี่ลาบเหนียว เสร็จแล้วครับ กินกันเลยครับ คั้นโดนๆเหนียวๆครับผม นี่ สูตรขมครับ ลาบเหนียวสูตรขม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับบ่าวจักรตรี Chanel ครับผม มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆคือเก่าแล้วครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม กับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ หนาวๆครับมื้อนี้ อุณหภูมิลดแล้วนะครับ ได้มื้อนี้สิเป็นนะครับ ลาบเหนียวนะครับ คั้นเหนียวๆนะครับ คั้นเอาครับผม ใส่บีขมๆครับผม มีลูกโดด มีผักสะเดาครับ สะเดาสด เพิ่นว่าผักสะเดาบ่ขม แม่นบ่ครับ มีหมากลิ้นฟ้านำครับมื้อนี้ มีผักคือเก่าแล้วครับ ผักสลัด ผักกาดครับ ผักหอม มีหมากแตงครับ มีมะเขือนำครับผม มา มาแซ่บๆกับบ่าวจักรตรีครับผม ลองเบิ่งเลยครับว่าสิแซ่บปานใดครับผม นี่บ่าวจักรตรีครับผม สูตรบ่าวจักรตรี ใส่บีแท้ครับ ลองเฮ็ดเป็นก้อยเหนียวนะครับมื้อนี้ ครับข้าวเหนียวฮ้อนครับ นึ่งใหม่ๆเลยครับ หนาวครับมื้อนี้ อุณหภูมิลดครับ ดูแลสุขภาพกันนำนะครับ หวาน คนห่วยๆเลยครับ มา มาครับ แซ่บๆบ่าวจักรตรีครับผม โอ้ หลายอย่างห้างแล้วครับ ลองเลย เนื้อสันเลยครับมื้อนี้ ขมอำลำพี่น้อง รสจัดๆหอมข้าวคั่ว คั่วให้ไหมครับ บ่าวจักรตรีคั่วข้าวคั่วเองนะครับ ไปกินป่ามาแล้วนะครับ ของแท้ครับ ของแท้ บ่ค่อยมีแล้วครับ หมากลิ้นฟ้านี่เบิดยามมันแล้ว มีสลัดนำนะครับนี่ โอ้ แซ่บพี่น้อง ขมอำลำ ใส่กับบรรยากาศหนาวๆ <laughs> มาแซ่บๆ บ่าวตีแล้วครับ บ่ผิดหวังครับ ก้อยเหนียวสูตรขม สุดเท่านั้นครับ ขมอำลำพี่น้อง ย้อนเรื่องข้าง อากาศหนาวๆ ครับ กินลาบครับผม เข้ากันกับบรรยากาศดี แซ่บพี่น้อง เบิ่ง ผักสะเดาก็บ่ขมครับ ป้อนมันนี่พอดี โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ก้อยเหนียวๆ ครับ คั้นโดนๆ บ่ต้องใส่เลือดหลายครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ได้เมนูลาบเหนียวครับ ลาบเหนียวคั้นโดนๆ ครับผม คั้นใส่เครื่องปรุงแบบลาบธรรมดา แต่บ่ใส่เลือดครับ ใส่แต่บี เลือดใส่หน่อยๆ ครับผม ใส่นิดนึง มันสิเป็นลาบเหนียว กินกับผักสะเดา กับผักกาด หมากลิ้นฟ้าครับผม พริกลูกโดด แซ่บๆ คือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่น้องก่อนครับ โอ้ เผ็ดพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนนะครับ หนาวนะครับ ช่วงมื้อสองมื้อมานี่ครับ ลมแฮงแล้วก็หนาวครับผม คนไข้ก็หลายครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับ สำหรับบ่าวจักรตรีฝากเอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ ดูแลสุขภาพกันครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภครับผม ร่ำๆ รวยๆ ครับผม คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวจักรตรีก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรีผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำด้วยครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าสิเอาหยังมาสู่พี่สู่น้องกินนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวจักรตรีสวัสดีครับ